นั่งนั่งนั่ง จะกินทาโร่เหรอ จะกินทาโร่ไหม จะกินทาโร่ไหมอ่ะ กินป่ะ กินป่ะทาโร่อ่ะกินไหมกินไหม ต้องทำเสียงแบบว่าน่ารักน่ารักนะกินทาโร่ไหม อ้าวเอาไม่เอาอ่า no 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 อยู่นี่แหละลูกอยู่นี่แหละอ่ะอ่ะนั่งไว้นั่งไว้นะนั่งไว้ อ่านั่งไว้นะอ่านั่งไว้นั่งไว้นะอ่าจะกินทาโร่ใช่ไหมกินทาโร่ใช่ไหม กินไหมกระป๋องนี้กินไหม เอาเอาไม่เอา เอาเอาไม่เอา อ่าเอาไม่เอาเอาตอบก่อนตอบก่อนเอาไม่เอา อ้าวมองอะไรอ่ะ เอาไม่เอาเนี่ยเอาไม่เอา อ้าวอ้าวอ้าวทำอย่างนั้นทำไมล่ะลูก เอาไม่เอา อ้าวโอเคอ่าเดี๋ยวเปิดให้นะ ดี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 อ้าว <laughs> เดี๋ยวก่อนล่วง อ่ะ เห็นไหม
ยูยูยู
เก็บให้หน่อยสิล่วงอ่ะ
อะไรอ่ะ
อยู่ข้างล่าง
โอ้โหขยับเก้าอี้ก่อนติ
เหยียบเหยียบ
แม่บนหัวหนูจะโดนอะไรไหม
อ่ามาเร็ว
เออได้
อ่ะเร็ว
ทำไงก่อน
อ่ะทำไงก่อนลูกทำไงก่อน
อยู่นี่
อ่ะมุมนี้
เออเดี๋ยวเงียบเล็บหนู ไม่เข้าใจ
ตีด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 ีติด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 ตีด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 ีติดติด ทำดีๆทำดีๆลูกทำดีๆนะอย่าอารมณ์เสียนะลูกนะ
เดี๋ยวเรียกอะไรกินอย่างนี้ล่ะ
อ้าว
เก็บเล็บก่อน เออเก็บ
เดี๋ยวพี่ก็เจ็บหรอกพี่หรือน้อง เอาอีกไหม ไม่เอา เอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาอีกไหมเอาอีกป่ะ
พูดเอาไม่
เอาอีกป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับก่อน เอาอีกไหม เอาอีกไหม
นมนิ่มเหลือเกิน
เอาอีกไหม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 